เปิดราคาอย่างเป็นทางการ BYD Dolphin Tech Life วันนี้พาไปชม BYD Dolphin รถไฟฟ้า 100% ที่เปิดราคาอย่างเป็นทางการแล้วเรียบร้อย สำหรับรุ่น Standard Range 44.9 กิโลวัตต์ชั่วโมง ราคา 699,999 บาท ขณะที่ Extended Range 60.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง ราคา 859,999 บาท โดยเป็นราคาหลังรวมส่วนลดโครงการสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้า 100% ตามมาตรฐานรัฐบาลแล้ว มาเริ่มกันที่มิติตัวถัง BYD Dolphin ยาว 4,290 มิลลิเมตร กว้าง 1,770 มิลลิเมตร สูง 1,570 มิลลิเมตร ฐานล้อ 2,700 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดถึงพื้น 130 มิลลิเมตร ที่เก็บสัมภาระด้านท้าย 345-1,310 ลิตร เมื่อพับเบาะหลัง BYD Dolphin มีขนาดใกล้เคียงกับ Ora Good Cat และ MG4 Electric แต่ยาวกว่า Honda Jazz GK และ Toyota Yaris ถือว่าตัว BYD Dolphin นั้นจะแข่งขันโดยตรงกับรถกลุ่ม Eco Car และ B Segment นั่นเอง ด้านขุมพลัง BYD Dolphin Standard Range ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า Permanent Magnet Synchronous Motor พละกำลังสูงสุด 95 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 180 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ BYD Blade Battery LFP ขนาด 44.9 กิโลวัตต์ชั่วโมง ขับเคลื่อนล้อหน้า Front Wheel Drive อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน 12.3 วินาที ความเร็วสูงสุด 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งระยะทางสูงสุด 410 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC ขณะที่ Extended Range ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า Permanent Magnet Synchronous Motor พละกำลังสูงสุด 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 310 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ BYD Blade Battery LFP ขนาด 60.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง ขับเคลื่อนล้อหน้า Front Wheel Drive อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน 7.0 วินาที ความเร็วสูงสุด 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งระยะทางสูงสุด 490 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC ในเรื่องการชาร์จไฟฟ้า BYD Dolphin กระแสสลับ AC รองรับสูงสุด 6.6 กิโลวัตต์ รุ่น Standard Range ใช้เวลา 0-100% ภายใน 6 ชั่วโมง 45 นาที ขณะที่ Extended Range จาก 0-100% ภายใน 9 ชั่วโมง ส่วนกระแสตรง DC Fast Charging รุ่น Standard Range รองรับสูงสุด 60 กิโลวัตต์ จาก 30-80%ภายใน 30 นาที ขณะที่ Extended Range รองรับสูงสุด 80 กิโลวัตต์ จาก 30-80%ภายใน 30 นาที ทั้งนี้ในรุ่น Extended Range นอกจากมอเตอร์ไฟฟ้า 204 แรงม้า 310 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ Blade Battery LFP ขนาด 60.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง ทำระยะไกลสุด 490 กิโลเมตรต่อการชาร์จ และรองรับการชาร์จ DC Fast Charging สูงสุด 80 กิโลวัตต์ และที่เหนือกว่า Standard Range ด้วยราคา 160,000 บาท ก็ยังมีหลังคากระจก พาโนรามิก พร้อมม่านบังแดด เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้ว ยางขนาด 205/50 ขอบ 17 ช่วงล่างด้านหลังแบบอิสระ multi-link เบาะนั่งคนขับปรับด้วยไฟฟ้า 6 ทิศทาง เบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้า ปรับด้วยไฟฟ้า 4 ทิศทาง แถมที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย Wireless Charger 15 วัตต์มาให้อีกด้วย โดยทั้งสองรุ่นย่อยมาพร้อมสิทธิพิเศษเรเวคาร์ดอกเบี้ย 1.88%รับประกันตัวรถ และรับประกันแบตเตอรี่นาน 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตร ฟรีประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบระยะเวลา 1 ปี ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง นาน 8 ปี ฟรีสายพ่วงต่ออุปกรณ์ไฟฟ้า V2L ฟรีสายชาร์จเคลื่อนที่ AC Portable Charger ฟรีค่าจดทะเบียน ฟรีพรมเข้ารูป กรอบป้ายทะเบียน ฟิล์มหน้าจอกลาง และสิทธิพิเศษแพ็กเกจ Home Charger พร้อมการติดตั้งในราคาพิเศษ แฟนๆ Tech Life หากสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม จองรถและทดลองขับ BYD Dolphin ได้เลยที่โชว์รูมทั่วประเทศ ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe แล้วมาอัปเดตข่าวนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ ไปพร้อมๆกันกับ Tech Life เชื่อมต่อชีวิตตามติดเทรนด์เทคโนโลยี